안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Nmixx กันนะครับกับไฮไลท์เพลงในอัลบั้มใหม่ STICK OUT นั่นเองนะครับ ตอนนี้ Nmixx เนี่ยเขาก็ปล่อย A Cappella Highlight Medley ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังกันก่อน ก่อนที่จะไปเจอกับอัลบั้มเต็มที่จะมาในวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ บอกเลยว่า Nmixx เนี่ยเป็นวงที่ทำถึงสุดๆ กับคอนเซปต์ในแต่ละคัมแบ็กรอบนี้กลับมาอีกครั้งกับไฮไลท์เมโลดี้แบบ A Cappella ที่เด็กๆในวงเนี่ยเขามาร้องกันเองแบบเลิศๆไปเลยนะครับ พร้อมกับ Presentation ของคลิปวิดีโอที่ปังเกินต้าน บอกเลย ใครที่เป็นคนนะครับชอบฟังเพลง A Cappella เนี่ยน่าจะชอบ Nmixx ในเวอร์ชันนี้มาก เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เคยทำกระแสตอบรับดีจนในตอนนี้ก็มี A Cappella มาให้ได้ดูกันอีกครั้ง มาให้ได้ฟังกันอีกรอบ เรื่องการร้องของวงนี้เชื่อใจได้เลยนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังทุกคนสามารถร้องเพลงได้ดีมากๆ และก็ all rounder กันจุกๆ หลังจากที่ปล่อยตัว A Cappella นี้ออกมาแม่เกาเนี่ยเขาออกมาชื่นชมกันเพียบเลยนะครับใต้คลิปก็มีคอมเมนต์ชมกันเยอะ บอกว่า Nmixx เนี่ยเป็นวงที่ครบเครื่องมากทั้งเรื่องการเต้น หน้าตาและการร้องเพลงนี่แหละไอดอลตัวจริง และก็มีที่บอกว่าเรื่อง A Cappella นั้นต้องยกให้กับ Nmixx เลย เป็นวงที่ร้องเพลงรวมกันแล้ว smooth สุดๆ เสียงแต่ละคนเข้ากันได้ดี และก็มีที่บอกว่าถ้าเรื่องการร้องของเจนนี้ก็ต้องยกให้ Nmixx เป็นอีกหนึ่งวงที่แข็งแกร่ง เรื่องการร้องพวกเธอไม่เคยทำให้ผิดหวัง เรื่องการแสดงพวกเธอก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน ฉันรอเพลงใหม่จากอัลบั้มนี้ บางก็บอกว่า Nmixx นั้นเป็นวงที่ขาดเพียงแค่เพลงที่ปังสุดๆ หลังจากนั้นถ้าหากพวกเธอได้มันมา เธอจะเป็นวงที่น่ากลัวมาก บางคนก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากให้ Nmixx ได้เพลงที่ถูกต้องกับวงสักที พวกเธอเริ่มหาแนวทางของตัวเองเจอและชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไปต่ออย่าหยุดเลย เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากกับคัมแบ็กนี้ และที่สำคัญตัว A Cappella นี้แม่เกาเขาชอบสุดๆไปเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ Nmixx ชอบกันไหมกับการร้อง A Cappella เพื่อเป็นไฮไลท์เมโลดี้เพลงในอัลบั้มแบบนี้คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ และอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Nmixx ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้กับเพลงเต็ม เอ็ม วี เต็มจะปล่อยออกมาแล้วนะครับ และในวันที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด นี้ก็จะมีตัว เอ็ม วี Teaser ปล่อยตามมาด้วย รอดูกันได้เลยว่า Teaser จะเป็นยังไง และ เอ็ม วี ตัวเต็มจะสุดยอดขนาดไหน สิบเก้า สิงหาคมนี้ สี่โมงเย็นของไทย Nmixx มาแล้วนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ